อ้าวกูหมุนเพลินละกูว่าจะอยู่ที่750เฮียหมุนเพลินเฉยอุ้ยจ่ายแมวด้วยแมวตัวแพงนะเนี่ยคูณ6โอ้โหกำไร400กูออกเลย เฮ้ยโยสวัสดีวัยรุ่นตอนนี้พวกเองกำลังอยู่กับช่องเฮียหมีพาวาบ V3 อีกแล้วนั่นเองอยู่เกม Lucky Neko หรือว่าเนโกะนำโชคของค่าย PG ทุกคนก็ก่อนอื่นก่อนรับชมคลิปครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจไว้ช่องเฮียหมีพาวาบ V3 ไว้ด้วยแล้วกันทุกคนที่สำคัญอย่าลืมไปกดไลค์กดถูกใจกดติดตามแฟนเพจ Facebook ของเฮียหมีพาวาบไว้ด้วยทุกคนมา วันนี้อยู่กันเนโกะกับเนโกะนำโชคแมวเหมียวแยกเขี้ยวยิงฟันกับเกมที่ ติด top 3 ของ หน้า เกมสล็อตนะ เราก็วันนี้ก็เลยมาลองลุ้นหน่อยสำหรับเนโกะที่ติด top 3 จะเป็นยังไง ก็จัดไปก่อนสโลแกนช่องไปให้สุดหยุดอยู่ที่กุมขมับอยากได้สาระไปช่องอื่นอยากได้ความสุดความมันมาช่องนี้เลยกับเฮียหมีพาวาร์ป V3 นั่นเอง Let's go ไปเลย 750 ขอดูหน่อยเกมติด top 3 มันจะจ่ายดีขนาดไหนกันเชียววะทุกคน ไป ไม้แรกไม่คาดหวังเท่ากับไม่ผิดหวังทุกคน ก็ตอนนี้ปั่นเนโกะอยู่ช่วงเวลา บ่าย 2:03 นาทีทุกคน ช่วงเวลาที่เป็นช่วงเวลาที่โคตรจะไม่ lucky ที่สุดของเฮียเลยนะ เล่นเวลาช่วงตั้งแต่บ่ายโมงเป็นต้นไปถึง4 โมงนี่คือแบบ ดวงแทบไม่มีเลยทุกคน ไม่เข้า lucky เลย แต่อยู่กับ Lucky Neko จะ lucky หรือเปล่า คูณ18ไปก่อนกับดอกเบาๆ เกมติด top 3มันเนี่ย เกมติด top 3มันเนี่ย อ่ะ เจมาไหมไม่มาฮะ หมุนสุดท้าย จัดไปก่อน242 บาทจะมาหมุนสุดท้ายตามสไตล์ค่าย PG หรือเปล่า โอเคจ่ายเยอะ เจไหลต่อ โอเคไม้แรกไม่คาดหวังเท่ากับไม่ผิดหวังทุกคน จัดไป371 บาท ไปต่อดิ เกมติด top เกม top three ติดหน้าหลักเกมที่3เลยนะ เกม top three เฮ้ยเราอยู่เกม top three เนี่ย อ่ะ อ่ะ Q มาไหม J ก็ได้ Q ก็ได้มา ไม่มาสักตัวทีนี้ไม่จ่ายไอเวน โอ้โหแมวไม่มีเลยว่ะ อ่ะพอมาก็มาเยอะจัดเลยทีนี้อ่ะ เกม top 3ที่แดกตังดีที่สุดหรือเปล่าวะเฮ้ย อุ้ยดอกนี้มาแน่นๆอยู่ 1,600 เอาว่าเกม top three ดูถูกเขาไม่ได้จริงๆโอ้โหเขาโมโห ดูถูกเขาไม่ได้จริงๆเขาโมโหนะทุกคนนะอย่าไปว่านะเกม top three ด้วย จัดไปรางวัลซื้อเพื่อประกัน 1,680 บาทห้ามว่าเกม top three ด้วยเฮ้ย เอาว่ะแต่จะจ่ายต่อหรือเปล่าแค่นั้นแหละนั่นไงกูว่าแล้วดอก 1,600 ดอกเดียวพอ จัดไป 1,764 บาทกูว่าแล้วจัดให้กูดอกเดียวจริงๆด้วย หมุนนอกปล่อยเซอร์นะทุกคนสำหรับเกม Lucky Neko ถ้าจ่ายมาทีนึงเฮียแนะนำให้ไปหมุนนอกปล่อยยาวๆไปก่อนนะ เพราะว่าเข้าไปข้างในมันไม่จ่าย เองแน่นอนเฮียบอกแค่นี้แหละไปหมุนย่อไปหมุนย่อ <laughs> ไปหมุนนอกให้เพลินๆก่อน ไปหมุนนอกให้ชื่นชมอุราแต่ก็ดูเงินทุนด้วยนะไปหมุนเพลินหมดนะ ซูชิ โอเค โอเคถือว่าหมุนนอกเพลินเพลินจิตเพลินอุราแล้วจัดไปอีก750ลุย ไปหมุนนอกเพลินอุรามาแล้วข้างในยังไงต่อ รอบนี้ไม่มีแมวอีกแล้ว เอโอ้พัดเฉยโอเคจ่ายเออยู่ โอ้ซูชิ เอ้า อูแมว อย่างเยอะเลยแต่ไม่มีตัวจ่ายเลยขอจ่ายแน่นๆแบบรอบเมื่อกี้ได้ไหม กู18ครับไปแล้วมึงจะจ่ายกูไหมล่ะ อ้าวต้องลุ้นดอกสุดท้ายแล้ววะ หยาบ โอ้โหสงสัยแมวจะไม่ลืมว่ะ สงสัยแมวจะไม่ลืมความแค้นว่ะ สงสัยแมวยังไม่ลืมความแค้นว่ะทุกคน ไปต่ออีก750มา จงลืมความแค้นทั้งหมดไปซะ โอเคคูณไปได้อยู่แต่ตั้งแต่รอบที่5ก็ต้องจ่ายแล้วนะ คูณ10มาก่อนโอเคเปลี่ยนเป็น Q Q แถวแรกไม่มีว่ะ ถ้าเปลี่ยนเป็น J จะสวยกว่านี้ นี่แหละเฮียเลยไม่ค่อยมาเล่นเท่าไหร่กับช่วงเวลาที่มันไม่ค่อย lucky อย่างเงี้ยทุกคนช่วง พูดแล้วพูดอีกย้ำแล้วย้ำอีกนะ แต่ก็ยังมาเล่นอยู่เฮียก็งงอยู่เอ้ยแต่ J อย่างนี้สวยว่ะ ปั๊บเปลี่ยนสวยๆเป็นซูชิไปโอ้โหนึกว่าจะเป็นซูชิปลาดิบ ไหลไปคูณ22กับอีก3หมุนจัดไปที่รางวัลก็ตัว300 บาทจ่ายหน่อยเพื่อนเอ้ย โอ้โหเกมกินตัง top 3ของ หน้าเกมมะเนี่ย ซูชิต้องมาละซูชิอ๋อย เจซูชิ แต่มันก็ไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่ก็ขาดทุนอยู่อย่างเดิม จัดไป338ยังขาดทุนอยู่ ไป ไม้นี้ทุบ ไม้นี้ทุบ ทุบต่อยมันไปเลยมา เรียบร้อย เรียบร้อย เฮียว่าเจ๊ง นี่เหรอ top 3หน้าเกมฮิตหน้าเกมน่าเล่นน่ะ แตกในไหม มาเถอะ scatter โอ้โหแถวนี้โล่งเลยไม่มี scatter เลยทุกคนกดข้ามมาเลยโอ้โหเลย ปวดหัวเลยกูไม้1,500อ่ะ เอ คิวเต็มแผง อุ้ยไหลอยู่ แต่ก็ขาดทุนอยู่เหมือนเดิม จัดมา1,088โอ้ยดอกสุดท้ายยังกลับมาได้1,000ยังได้ไปต่อทุกคน ถ้า scatter มันแตกในรอบนั้นนี่คือแบบได้ไปต่อยาวๆเลยนะ กลับมาไม้750เหมือนเดิมครับกลับมาเป็นคนจนเหมือนเดิม โคมแถวแรกมาละแน่นๆน่ะ โคมแถวแรกต้องมาแล้วล่ะมา ไม่ใจนี่ว่า ไม่ใจนี่ว่า เริ่มเบายังเห็นได้ชัด คูณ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  จ่ายบ้างก็ได้บางที คูณอีกแล้วปั๊บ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 คูณ20มา40ซูชิกับคิวไป200มา เอ เอแถว3โอ้โคมึงมาทำพระแสงอะไรวะเนี่ย จัดไปอีก320อีก5หมุนเนี่ยขอหน่อยเพื่อน อีก5หมุนนี่ขอเน้นๆหน่อยมา มันต้องมีผีจับยัดสักดอกแล้ววะทุกคนโอ้ยผีไม่มีจริง ผีมีจริงไหมจับยัดหน่อยโอ้โห เฮ้ยกูมาหวังอะไรลมๆแรงๆวะเนี่ยทุกคน <laughs> บอกที่เฮียบอกจริงๆอย่างที่เฮียบอกอย่างที่เฮียเดาจริงๆช่วงเวลาอย่างนี้นะ ช่วงเวลาอย่างนี้เกมไหนก็ไม่ lucky สักเกมอะ เราลองมาเงียบใส่มันบ้างทุกคนดูที่มันจะจ่ายไหม เกม top ที เกมติดอันดับ3ของหน้าสล็อต เกมกินตัง จัดไป210 บาทขาดทุนอยู่เยอะขาดทุนอีกเยอะตามทุนอีกเยอะเลย ซูชิต้องมาถ้าเปลี่ยนเป็นซูชิจะสวยเรียบร้อย มีไม้ไหนซื้อไม่ขาดทุนบ้างอะ ดูกันเอาเองแล้วกันเกม top 3ของติดหน้าสล็อตนะ เกมติดหน้าสล็อต top 3นะดูกัน มา4ตัวนั่นแหละไม่ต้องลีลา มึงมาสัก 4-5 ตัวมึงมาคูณไว้ก่อนเลยมามึงมาคูณรอไว้ก่อนเลยมา ดอกแน่นๆน่ะสักดอกไหม โคมมาโคมเต็มแผง จะเอาโคมเต็มแผงด้วยมา คูณ30เนี่ยหลันมาจ่ายตัวแพงๆมา ผีจับยัดสักดอกสิ น่าจะไม่มีจริง ผีไม่ออกช่วงเช้า คูณจังตังไม่จ่าย เกม top 3ดูกันเอาเองแล้วกันเกม top 3 เกมว่าวล้วน เกมกินตัง top 3ของเซิร์ฟ ข้างนอกแทบไม่จ่ายอะไรกูเลย มา700เฉย หมุนนอกกูได้ตังกว่าปะเนี่ย หมุนนอกกูได้ตังเยอะกว่าปะเนี่ย เปลี่ยนเป็นตัวอะไรคิวโอ้โหดูดิ ดูหมุนนอกดิ โอ้โห โอ้โห โอ้โหนึกว่าจะจ่ายพัดต่อ หมุนนอกแม่งไหลดีกว่าข้างในอีกทุกคน โคมจ่ายด้วย อือหือ อือหือ เริ่มดูดคืนแล้วว่ะ โคม หมุนข้างนอกดีว่ะซื้อ scatter ก็ได้ แต่แค่ต้องรอวายตัวคูณมาเฉยๆนะ โอ้10ถ้า10มีตัวมาแล้วแบบมีแมวคูณมาด้วยแล้วโอ้ยเมื่อกี้นี้แน่นจัดเลยนะ ดูดีน่าจ่ายมาข้างนอกเนี่ย โอ้โห ไม่ติดตัวคูณเฉยๆนะ ตัวคูณมาช้าเฉยๆนะ อ้าวกูหมุนเพลินละกูว่าจะอยู่ที่750เฮียหมุนเพลินเฉยโอ้ยจ่ายแมวด้วยแมวตัวแพงนะเนี่ยคูณ6 โอ้โหกำไร400กูออกเลย จ่ายแมวตัวแพงด้วยจัดมา 1,764 ทุกคน กำไร400เฉย จ่ายแมวไง เอาขอทุนออกแล้วกันนะ หมุนให้เหลือทุนแล้วกัน ข้างนอกจ่ายดีกว่าเยอะเลยว่ะ โอเค เหลือแค่ทุนพอทุกคน อย่างน้อยก็ไม่ขาดทุน อย่างน้อยก็กลับมาได้นะ กลับมาได้เท่าทุนกับแมวจ่ายคูณ4เมื่อกี้ แมวจ่ายแมวด้วยก็โอเคทุกคนกลับมาคืนทุนก็ถือว่ายังเอา ทุนนี้ไปต่อเกมอื่นได้ทุกคน โอเควันนี้เฮียก็พาพวกเองมาวาร์ปด้วยเกม Lucky Neko หรือว่าเนโกะนำโชคของค่าย PG โอ้ยไอแมวพิษไอแมวพิศวงไอตัวที่ติด top นี่อย่าไป ลวงไปเล่นนะทุกคนนะก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกำลังใจไว้ช่องเฮียหมีพาวาร์ป V3 ด้วยกันทุกคนก็สำหรับวันนี้ เฮียต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันไว้เจอกันใหม่ วัยรุ่น